มาที่อีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะครับว่าด้วยเรื่องของอาหารนะครับอาหารเนี่ยไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าไม่มีอาหารนี่เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับเราไปดูน้องๆซีเรียนะครับที่เมื่อต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนแล้วเนี่ยไปอยู่ในที่ที่พวกเขาอาจจะเรียกได้ว่า ไม่สะดวกสบายเท่ากับตอนอยู่บ้านเนี่ยสภาพเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรื่องของที่พักที่นอนนี่ก็แย่พอกันนะฮะพอต้องอพยพจากบ้านเกิดตัวเองไปอาศัยประเทศอื่นๆไม่มีญาติพี่น้องไม่มีบ้านคนรู้จักก็ต้องหาที่นอนตามมีตามเกิดและนี่คือภาพของเด็กๆเหล่านี้ครับเมื่ออพยพไปอยู่ตามประเทศต่างๆและผลงานภาพถ่ายของแมกนัสเวนแมนช่างภาพมือรางวัลที่ต้องถ่ายทอดความยากลำบากของเด็กๆเหล่านี้นะครับที่วันหนึ่งก็ต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่แต่กลับเจอชีวิตแบบนี้หนูน้อยวันลาวัยห้าขวบนะครับที่ก่อนนอนเนี่ยจะคิดถึงบ้านมากนอนร้องไห้แทบทุกคืนเมื่อต้องมานอนในค่ายผู้อพยพแบบนี้ครับเธอคิดถึงบ้านขณะที่ว่าแม่ของเธอเนี่ยสร้างบ้านด้วยหมอนและบอกว่านี่คือพื้นที่ปลอดภัยของเธอคนต่อไปครับน้องคนนี้ชื่อว่าฮาเมดครับอาเมดเนี่ยอายุหกขวบนะครับอชอบนอนตามพื้นหญ้าระหว่างรอคนในครอบครัวทำงานกับคนในค่ายเพราะไม่อยากอยู่ที่ค่ายเพียงลำพังคนต่อไปเนี่ยคนนี้ที่เห็นนี่คือน้องอับดุลละนะครับคนนี้เนี่ยเป็นเด็กชายที่นอนฝันร้ายเพราะว่าเห็นน้องสาวถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาเขายังช็อกอยู่นะฮะไม่เคยหลับสนิทเลยนะฮะนี่เป็นเพียงบางตัวอย่างนะครับเพราะว่ามีเด็กอีกจำนวนมากที่ต้องนอนตามพงหญ้าใต้โคนไม้ริมฟุตบาทริมถนนตามตึกร้างต่างๆนะครับเพราะว่าค่ายอพยพเนี่ยมีที่ไม่เพียงพอซึ่งเวนแมนนะครับช่างภาพของเราเนี่ยก็ถ่ายทอดภาพของเขาด้วยสีและโทนของภาพให้เราได้อารมณ์ที่เรียกว่าหดหู่พอสมควรนะครับแล้วก็ติดตามภาพเหล่านั้นว่าสมควรแล้วหรือที่เด็กๆพวกนี้จะต้องมาเจอชีวิตแบบนี้เด็กซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยทำไมถึงต้องมาลงเอยด้วยชีวิตแบบนี้ครับ